สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและก็พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกนะครับ วันนี้ขอถ่ายคลิปนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการ ขอบคุณสำหรับ เพื่อนๆพี่น้องสมาชิก ผู้รักกันในการทำกสิกรรมไร้สารพิษ 100% นะครับ ซึ่งคลิปเรื่องมัลเบอรี่ที่ผมบอกว่าจัดสมนาคุณ สำหรับ FC ที่ กดไลค์กดแชร์เข้ามาเยอะๆนะครับ สมนาคุณให้ในมัลเบอรี่ใน ราคาที่แบบ ต่ำสุดในท้องตลาดเลยไม่มีที่ไหนเคยทำมาก่อนในราคา3กิ่ง400รวมค่าขนส่งเนี่ยฮะทีนี้ เพียงชั่วข้ามคืน เมื่อเช้าเนี่ยติ้งนองติ้งนองผมก็ลุกขึ้นมาประมาณตี 5ลุกขึ้นมาผมเห็นครับ พี่น้องครับเห็นคลิปแล้วเห็นคอมเมนต์ใต้คลิปแล้ว น้ำตาจะไหลซึ้งมาก ขอบคุณมากนะครับ เพื่อนๆสมาชิกที่เปิดกว้างเปิดใจรับ ในการกสิกรรมไร้สารพิษ 100% เนี่ยนะครับเพราะว่า ผมมาทำตรงนี้ไม่มีอะไรมากครับจุดประสงค์คือเพื่ออยากจะให้ คนไทยทุกคนเนี่ย ห่างจากโรงพยาบาลนะครับ ถ้าเราได้ทำแบบนี้ได้กินแบบนี้หนึ่งคือร่างกายแข็งแรงสองได้กินของดีอาหารทุกอย่าง ก็จะเป็นยาเป็นโอสถ เราก็ห่างไกลโรงพยาบาลทุกคนแข็งแรงมีความสุข นะครับ คือเราไม่ต้องไปพึ่งเคมีนะครับ ทีนี้เนี่ย คำบอกว่าคำที่ผมพูดว่าดีใจจนน้ำตาจะไหลคือใต้คลิปเนี่ยมีคนสั่งจองมันเบอรี่เข้ามาเยอะเลย แสดงว่าพี่น้องเกษตรกรของเราเนี่ย เริ่มจะมองเห็นความคุณค่าและความสำคัญของไอ้เจ้าตัวนี้เข้ามาแล้ว แล้วก็อีกอย่างคือวิธีการปลูกโดย ไม่ใช้สารเคมีเนี่ยซึ่งใครๆก็ทำได้นะครับผมเคยพูดหลายครั้งนะครับว่าการทำกสิกรรมการทำเกษตรเนี่ยมันต้องง่าย ถ้ายากเมื่อไหร่แสดงว่านั่นผิดแล้ว คุณต้องทบทวนคุณต้องค้นหาแล้วว่ามันยากเพราะอะไรมันง่ายเพราะอะไร การทำกสิกรรมนี่มันง่ายนิดเดียวครับพี่น้อง เนี่ยครับ มันเป็นเส้นผมบางภูเขาอ่ะฮะ ที่คนบางกลุ่มเนี่ยเขาเอาเส้นผมเล็กๆเนี่ยมาบังตาเราไว้นะฮะ ไม่มีใครสามารถที่จะกล้าเข้ามาเอาเส้นผมเนี่ยออกจากตาพี่น้อง แต่วันนี้เนี่ยชีวิตเล็กๆอย่างผมเนี่ย ผมขออาสาที่จะเอาเส้นผมเนี่ยออกจากตาพี่น้องก็แล้วกัน ทีนี้ก็ ตาดีได้ตาร้ายเสีย ถ้าใครมองเห็นความสำคัญคนนั้นก็จะรอดถ้าใครยังมองไม่เห็นความสำคัญยังชอบระบบทุนนิยมเก่าๆอยู่ คนนั้นก็ คือแล้วแต่เนาะเราไม่ว่ากัน เพราะว่าตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่ทำให้ดูเราทำให้ดู ทำให้รู้ทำให้เห็น นะฮะไม่ใช่ว่าเรามาพูดอีกอย่างเราทำอีกอย่าง นะฮะมันเป็นการแบบว่า มันเป็นการเรียนแบบธรรมชาตินะพี่น้องมันเป็นง่ายๆเองฮะ เราคิดมากเองนะครับเกษตรกร เพื่อนๆพี่น้องเราเนี่ยคิดมากไปเองจริงๆแล้วการปลูกพืชเนี่ยมันง่ายนิดเดียวกิ่งพวกนี้ สวยๆเนี่ยครับทุกต้นทุกต้นที่มีอยู่เนี่ย จะตอนนะฮะจะตอนจนกว่าเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยจะได้ครบหมดทุกคนนะครับที่สั่งเข้ามานะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะปิดนะครับเราถึงจะเอาลูกเอาดอกนะครับ เนี่ยพี่น้องครับ บางทีมันก็ ยังไงล่ะ มันก็ต้องเลือกแล้วเนาะ เพราะว่าเราได้พูดไปแล้วว่าเราจะให้ <laughs> ผมก็ไม่นึกว่าสมาชิกเนี่ย จะให้ความสนใจกันเยอะแยะแบบนี้ คิดว่าคงมากอย่างมากก็ไม่เกิน9ต้น10ต้นแต่ที่ไหนได้ ตอนเนี้ยเราได้พูดออกไปแล้วเราจะต้องให้แล้วล่ะทีนี้นะครับ คือสมาชิกที่ทักเข้ามานะครับ ท่าน ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับรับรองตรงนี้ได้ทุกคนนะครับ ถ้าท่านไม่ได้เราก็จะไม่เอาลูก นะครับเราเดินไปด้วยกันนะครับ ถ้าท่านไม่ได้กิ่งเราก็จะไม่เอาลูกกิ่งสวยๆพวกนี้ จะตอนส่งให้ท่านจนกว่าสมาชิกเราจะได้ครบหมดทุกคนนะครับที่แจ้งความจำนงเข้ามาที่อยากจะรับกิ่งมันเบอรี่ไปปลูกไปดูแลนะครับ <coughs> ก็เลยเรียนตรงนี้ไว้นะครับก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะเรียนบอกสมาชิกแค่นั้นเองว่า สมาชิกที่สั่งจองเข้ามานะครับ อาจจะช้าหน่อยนะฮะอาจจะช้าหน่อยเพราะว่ากิ่งเรามีน้อยต้นเรามีน้อยเนี่ยมีต้นนึงก็อย่างมากก็ กว่าจะได้กิ่งหนึ่งกว่าจะเลี้ยงให้แก่กว่าจะเลี้ยงให้ใหญ่กว่าจะเลี้ยงให้สวยกว่าจะมาตอนอีกกว่าจะออกรากนะฮะมันใช้เวลามันก็ใช้เวลาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าท่านสมาชิกที่สั่งจองเข้ามาถ้าท่านยังยืนยันที่จะรับอยู่เนี่ยเราจะทำให้จนกว่าจะได้ครบหมดทุกท่านนะครับ แต่ท่านไหน รอไม่ไหว เย็นไม่พอ เราไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เลยบอกขอแจ้งให้เพื่อนสมาชิกตรงนี้ไว้ว่า ท่านที่สั่งเข้ามาเนี่ย ได้หมดทุกคนแต่อาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่ากิ่งสวยๆคือเราต้องเลี้ยงก่อน คือถึงมือสมาชิกทุกท่านเนี่ยเขาต้องรอดต้องกิ่งสวยนะครับซึ่งก็ บางท่านสมาชิกบางท่านที่ได้ไปเนี่ยกิ่งอาจจะไม่สวยก็อย่าไปน้อยใจอย่าไปนั่นนะครับมัลเบอรี่เนี่ยเลี้ยงง่ายแค่เราตัดนะครับ กิ่งแก่ปั๊บตัดปั๊บแก่ปั๊บตัดปั๊บเราก็จะได้ทรงพุ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับง่ายมันเบอรี่เนี่ยโตไวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ สมาชิกพี่น้องเกษตรกรผู้รักในการทำ ผลิตอาหารปลอดสารพิษ 100% สำหรับตัวเราเองแล้วก็สำหรับเพื่อนๆมวลมนุษยชาติไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ